วันนี้ก็จะมาตอบเม้น น้องคนนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเวลานี้แฟนเริ่มหึงหวง และจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรให้แฟนเชื่อมั่นนะคะ อันดับแรกเลยเราจะต้องมาเช็คก่อน เราจะต้องรู้ก่อนว่าที่แฟนเราหึงหวงน่ะเรื่องอะไร เออนะคะเขาหึงหวงเราเรื่องอะไรนะคะ เรา checklist ออกมาแล้วว่าเขาหึงหึงหวงเราในเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าแฟนที่อยู่ไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ความไว้วางใจมันมีน้อย แล้วก็สิ่งที่ทำให้ห่างเหินกันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเรื่องของการมีเซ็กพวกนี้มันจะมีเซ็กกันไม่ได้เฉพาะแฟนที่อยู่ไกล ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาหึงหวงเราเรื่องอะไรนะคะ บางครั้งนะคะ บางคนก็จะหึงหวงมากมากเลย เพราะว่าเขาอยู่ไกล เพราะว่าเขาไม่ไม่เขาไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยิง trust ออกไปนะคะ ยิง trust หมายความว่าเราจะต้องสร้างความเชื่อใจในสิ่งที่ เขาหึงหวงอยู่ที่เขาหวงเราอยู่เรื่องอะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเวลาที่เราอยู่บ้านเราทำอะไรเราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะอยากให้เราเหมือนกับเออรายงานหรือว่าอยากรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่กับใครทำอะไร เราก็ส่งหลักฐานให้เขารู้บ้าง นะคะ นี่คือสร้างความเชื่อใจนะคะ แต่ในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ การสร้าง trust การยิง trust พวกนี้สร้างความไว้ใจเนี่ยหนึ่งคือการใช้คำพูดพูดอย่างไรให้เขาเชื่อมั่นในตัวเรานะคะสองการกระทำอย่างไรนะคะให้เขาเชื่อใจในตัวเรานะคะสามนะคะ การ พูดหรือส่งการกระทำเนี่ยนะคะให้อย่างอย่างไรให้เขาเชื่อใจเราก็คือเราจะต้องมีหลักฐานให้เขา ดูว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่นะ กินอยู่อย่างไรทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรอยู่นะคะ อาจจะเป็นการรายงานไกลๆนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างจะเปิดเผยในข้อมูลที่เราพอจะเปิดเผยได้เท่านั้นนะคะ ถ้าถ้าเปิดเผยหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เราจะไม่มีเสน่ห์และเราก็จะกลายเป็นของตายในทันทีนะคะ อันนี้คีย์ที่มีราคาก็คือคีย์แพงนั่นเองนะคะ อันนี้ครูพอลล่าให้ไว้สำหรับใครที่มีแฟนแบบนี้ แต่ให้เข้าใจว่าที่เขาหึงหวงเราเป็นเพราะเขารักเรานั่นแหละนะคะ แต่ถ้าบางครั้งหึงหวงมากเกินไป มันก่อให้เกิดความรำคาญใจและทำให้เบื่อและทำให้ถึงจุดที่แบบว่าอิ่มตัวและอยากเลิกลากันไป อันนี้ครูพอลล่าไม่สนับสนุนนะคะ เอาความ trust ความเชื่อใจของครูพอลล่าที่แนะนำบอกในวันนี้ไปลองทำดูนะคะ อาจจะได้ผลดีหรือไม่ได้ผลดียังไงมาเม้นตอบครูพอลล่าด้วยนะคะ โดยรักครูพอลล่าจ้า